สวัสดีครับ งานผม เป็นงานของนักอนาคตศาสตร์ เป็นศัพท์ที่ท่านฟังแล้ว ก็ควรจะฉงนนะฮะสงสัย เป็นยังไง นักอนาคตศาสตร์นะครับ เป็น อนาคต step ต่อไปนะฮะไม่ถึงกับไกลมาก step ต่อไป นะนักอนาคตศาสตร์ ก็จะต้องเตรียม นะวิสัยทัศน์ นะฮะวิสัยทัศน์ เพราะ อนาคตที่จะไปนะต้องมีวิสัยทัศน์เป็นเข็มทิศหรือลูกศรนะ ถ้าเทียบก็เหมือนกับ เป็นปลายลูกศรนะที่เราจะเล็งไปทางไหนนะ นั่นแหละคือวิสัยทัศน์ ที่ต้องเล็งจะเล็งไปทางไหนอ่ะมันเป็นหัวลูกศร นะครับ แล้วก็ ศึกษาอดีตก็คือ ทำการดึงสายธนูเนี่ยไปข้างหลัง ไปมากเท่าไหร่ก็จะพุ่งไปไกลเท่านั้นนะจะไปไกลเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นนักอนาคตศาสตร์ก็จะศึกษา ประวัติศาสตร์ด้วยอย่างเงี้ยนะ เพื่อที่จะพุ่งไปข้างหน้า โดยมีทิศทาง นะก็มีวิสัยทัศน์นั่นเองนะ ทีนี้การจะ ให้วิสัยทัศน์เนี่ยมันพุ่งไปยังเป้า ได้เนี่ยก็จะต้อง มี ลัทธิ เพื่อเกิดแรงจูงใจเกิดแรงขับ ลัทธิก็จะ ทำให้คนเนี่ยนะเข้ามาใช้ลัทธิ นะ เพื่อที่จะนำลูกศรเนี่ยพุ่งไปยังเป้าหมาย ต้องมีคนก็ต้องมาทำเกิดแรงบันดาลใจอ่ะ เพราะนั้นต้องมีความเชื่อก่อน คนต้องมีความเชื่อก่อนถ้ามีความเชื่อแล้วคนทำ ลงมือทำเองอ่ะทำได้เลย นะ เพราะฉะนั้นลัทธิก็จะให้ความเชื่อ นะให้ความเชื่อ นะ เมื่อมีความเชื่อแล้ว ลัทธิมีลัทธิให้ความเชื่อ ให้ความศรัทธา แล้วก็การลงทุน ลงแรงลงกายลงใจลงสมองลงปัญญาอันเนี้ยเพราะลัทธิต้องอย่างนี้ แล้วก็มีกิจกรรม ที่เรียกว่ากิจวัตรประจำวัน หรือประจำเดือนประจำปีประจำสัปดาห์กันแล้วแต่ว่าลัทธิประเภทไหน นะ แล้วก็เป้าหมายที่มันจึงจะไปสู่เป้าหมาย ตามที่วิสัยทัศน์ชี้ไปนั่นแหละครับเพราะนั้น ลัทธิ คือตัวคนนั่นเองที่จะเกิดแรงบันดาลใจ นะ ทีนี้ลัทธิเนี่ยเมื่อคนเกิดแรงบันดาลใจแล้ว หลังจากนั้นคนก็จะมองหายุทธวิธีแล้วว่าจะใช้ คันธนูแบบไหนแบบเหล็กแบบสายเป็นเชือกเป็นร่อนเป็นอะไรอะไรนะนั่นยุทธวิธีแล้ว ยุทธวิธีอุปกรณ์พร้อมทั้งแผนปฏิบัติว่า จะต้องไปซ้อมกี่วันกี่เดือนกี่ปี จะต้องฝึกยิงอะไรอย่างเงี้ยต้องปฏิบัติการอย่างไรแล้วเวลาปฏิบัติการจริงไปที่ไหน ไปขึ้นบนยอดเขาหรือไปริมฝั่งแม่น้ำหรือไปหน้าผา หรือไปในที่มืดอะไรในแผนปฏิบัติ นะก็จะตามมาอีกนะ แล้ว ทำไปแล้วก็จะ เข้าเป้านั่นเอง นะตามที่วิสัยทัศน์ชี้ไว้นะ อาจจะฟังงงป่ะ ท่านอาจจะฟังงงอยู่นะ เอาผมสรุปง่ายๆอย่างนี้กัน นักอนาคตศาสตร์ต้องมีหนึ่งวิสัยทัศน์นะวิสัยทัศน์นะฮะสอง ต้องมีลัทธิเพื่อเกิดแรงบันดาลใจให้คนเกิดแรงบันดาลใจไปทำตามเป้าหมายเพื่อจะไปตามวิสัยทัศน์ ทีนี้ในลัทธิมันก็มีความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ แผนปฏิบัติอยู่ในนั้นนั่นแหละทุกคนต้องเรียนรู้ตรงนั้นแล้วก็ไปปฏิบัติไปทำก็จะเข้าสู่เป้าหมายนั่นเองดังนั้นต้องมีลัทธิ ลัทธิเป็นตัวขับ เหมือนประเทศไทยตอนนี้ เราก็ใช้ลัทธิอยู่นะเราใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญโดยคณะราษฎรไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญนะ มันใช้ลัทธิธรรมนูญโดยมันมีความ เชื่อหรืออะไรของเขาแล้วแต่คณะราษฎรที่เขาฝันว่า ส่วนเป้าหมายคณะราษฎรเขาอยากจะเป็น president แต่บังเอิญมันทำผิดที่มาทำบนแผ่นดินไทยซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ดีมันเลยเป็นไปยากเพราะประชาชนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าประชาธิปไตยของไอ้คณะราษฎรมันคืออะไรนะ แล้วคณะราษฎรก็ไม่เด็ดขาดมันไม่เด็ดขาด คือพูดง่ายถ้ามันเป็นนะทำเป็นนะคณะราษฎรมันทำเป็นนะผมบอกเลยคณะราษฎรไม่รู้เรื่องอ่ะมันมั่วมันทำไม่เป็นมันไม่รู้หลัก มันถึงได้คาอยู่เนี่ย ติดยึกติดยักกันทำไม่เป็นคือถ้าทำเป็นเด็ดขาดจบไปแล้วประเทศไทยถ้ามันอยากเป็นประธานก็ทำไปเลยสิ อำนาจมันก็มีอยู่แล้ว ในเมื่อกษัตริย์มันจัดการก็จัดการไปก็จบไม่มีกษัตริย์ก็เป็นประธานตั้งไปเลยหรือจะเป็นคอมมิวนิสต์ก็ตั้งไปเลยยึดประเทศหมดแผ่นดินเป็นของคณะของเขาเองเลยเขาก็เหมือนเป็นพระเจ้าแผ่นดินใหม่องค์ใหม่ ได้ประเทศทั้งประเทศทุกคนต้องอยู่ภายใต้นี้แผ่นดินเป็นของเขาประชาชนก็ต้องไปสู่ของเขาไปอย่างนั้นหรือเขาอยากจะเป็นเผด็จการแบบครอบครัวเครือข่ายครอบครัวตระกูลก็แบบเกาหลีเหนือก็เป็นไปเลยเป็นคอมมิวนิสต์แบบเกาหลีเหนือเป็นราชวงศ์เลยตั้งกองขึ้นมาเลย เป็นอย่างนั้นแต่มันทำไม่เป็น มันไม่รู้หลัก คณะราษฎรไม่รู้หลักมันเก้ๆกังๆอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ไม่เอาผสมกันมั่วหมดเพราะประเทศไทยเป็นประเทศ นิยมความลอมชอม นี่คือปัญหานะไม่ใช่ คือไอ้ลอมชอมเนี่ยเขาใช้ตอน ตอนคุณตั้งอะไรก็ได้ให้เสร็จก่อนเสร็จแล้วไอ้ตัวที่คุณตั้งไว้เนี่ยมันไปเจอปัญหาไปเจอวิกฤตไปเจออุปสรรคแล้วจึงใช้ ลอมชอมจึงใช้เป็นอีเป็นนอมนั่นคือการใช้แบบนั้นจึงถูกต้องแต่ในช่วงการกำลังก่อร่างสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ใช้ลอมชอม ถ้าคุณใช้แล้วไอ้ตัวก่อมันก่อไม่ขึ้นก่อไม่เป็นก่อไม่สำเร็จก็เหมือนประเทศไทยสร้างประชาธิปไตยไม่สำเร็จก็เพราะมันลอมชอมนี่แหละครับนี่ไงคณะราษฎรมันลอมชอมเอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้เฮ้ยเรายึดหมดเลยประชนก็ไม่มีกษัตริย์หายไปเราจะอยู่ยังไงเรามีแค่90คนหรือ100กว่าคนโอ้คงอยู่ลำบากอะไรเงี้ย มันก็เลยลอมชอมอ่ะแต่ว่าการสร้างประเทศเขาไม่มีลอมชอม เขาฟันชั่วชั่วชั่วเขามีกฎมีเกณฑ์ต้องอย่างนี้ถ้าคุณผิดอย่างนี้คุณก็เป็นอย่างอื่นเหมือนผสมสูตรอ่ะคุณผสมสูตรผิดก็ระเบิดตูมพลุระเบิดตอนนี้ก็มีพลุระเบิดอยู่นี่ก็รู้เรื่องกันเนี่ยนั่น คืออย่างนี้ของแท้ของจริงเป็นอย่างนี้เข้าใจนะเพราะนั้นประเทศไทยเนี่ยสร้างประเทศกันไม่เป็น ไม่เคารพหลักวิชาด้วยมันจึงไม่ถูกต้องทำประเทศไม่ถูกสร้างประเทศไม่ถูก มันจึงเพี้ยนนะถ้าพูดง่ายเป็นผีดิบเป็นซอมบี้อยู่เป็นประเทศไทยอ่ะไทยซอมบี้ไทยผีดิบ แต่ประเทศไทยมันเนื่องจากมันตำแหน่งที่ตั้งมันดีเครดิตดี คนดี นะมันมีสิ่งดีๆอยู่มันเลยไม่พังอ่ะมันไม่พังอ่ะประเทศไทยไม่มีวันพังเพราะมีสิ่งดีๆอยู่ ไม่มีวันพังนะคุณจะมาถล่มมายังไง ไม่มีประเทศนี้ประเทศแปลกแปลกที่สุดในโลกใช้คำว่าแปลกที่สุดแปลกแบบดีอ่ะดีประเสริฐยอดเยี่ยมเลย ทำลายไม่ได้เลยประเทศไทย <laughs> มันแปลกอย่างเงี้ย แต่มันไม่มีเป้าไม่มีจุดไม่มีชัดเจนไม่ชัดเจนลอยอยู่เนี่ยนั่นก็คือประเทศไทยแปลกแปลกตรงนี้มันลอยอยู่ มันอะไรอ่ะ คราวนี้มันถึงเวลาแล้วเพราะประเทศมีลิขิตจะมาเออระเหยลอยชายอย่างนี้ไม่ได้แล้วมันหมดยุคอ่ะหมดยุคที่จะเออระเหยลอยชาย คราวนี้มันยุคที่จะต้องปรากฏตัวชัดเจนตัวตนแสดงตัวชัดเจนเลย คือประเทศไทยตัวจริงต้องเกิดแล้วมีอัตลักษณ์มีตัวตนเอกลักษณ์ชัดเจนแล้วก็เป็นต้นแบบโลกเลย มาทั้งทีเป็นต้นแบบโลกผมกำหนดไว้ให้เรียบร้อยเพราะประเทศมีลิขิตต้องไปเป็นชาติ มหาอำนาจเป็นชาติรัฐใหญ่เป็นจักรพรรดิราชอ่ะเพราะนั้น ต้องวางวิสัยทัศน์นี้ เอาไว้ให้เพื่อเดินไปเป็นการจะเดินไปก็ต้องใช้ลัทธิ มันจึงจะเดินไปตอนนี้ประเทศไทยใช้ลัทธิอยู่แต่เป็นลัทธิที่ผิดลัทธิรัฐธรรมนูญเราใช้อยู่ ประเทศก็ใช้ลัทธิอยู่นะครับเดินอยู่ขับเคลื่อนอยู่ทุกวันที่ท่านก็ถูกลัทธิรัฐธรรมนูญแหละบอกเอ้ยต้องไปเลือกตั้งไม่ไปเลือกตั้ง ตัดสิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ท่านกลัวขี้แตกขี้แตนก็ไปเลือกกันเลือกเสร็จแล้วก็มา ปวดหัวปวดเสียนเวียนเกล้ากับไอ้ที่เลือกไปว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ นั่นแหละ ท่านยังอยู่ในลัทธิรัฐธรรมนูญเป็นลัทธิที่ผิด เมื่อไหร่จะได้ใช้ลัทธิที่ถูกล่ะ ผมมาบอกวิธีใช้ลัทธิที่ถูกลัทธิผมคือลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจครอบครัวท่านนั่นแหละครับ คนในบ้านท่านนั่นแหละครับคนไทยนี่นะตัวท่านนั่นแหละครับเป็นคนที่ปกครองประเทศได้ดีกว่าเพราะลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจมีความเชื่อหนึ่ง คนฉลาดคนเก่งมีมากกว่ารัฐบาลมีมากกว่าคณะรัฐบาล เพราะนั้นเราก็เอาคนฉลาดคนเก่งเนี่ยนะ มาเป็นตัวรัฐบาลเลยเพราะนั้นคนฉลาดคนเก่งก็จะมีช่องทางเข้าถึงอำนาจรัฐ เนี่ยเปิดให้คนเก่งคนฉลาดได้เข้าถึงอำนาจรัฐเลยเขาจะได้พาประเทศ เจริญยิ่งใหญ่สมกับ ลิขิตประเทศที่มีจะได้เป็นไทยมหารัฐจักรพรรดิราชจริงเพราะนั้น คนในครอบครัวทุกคนเข้าถึงอำนาจรัฐหมดคนเก่งคนฉลาด เข้าถึงอำนาจรัฐประเทศจึงจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่แข็งแกร่งและมั่งคั่งสูงต้องคนเก่งคนฉลาดเข้าถึงอำนาจรัฐครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีมาตรฐานใหม่ ซึ่งผมออกแบบไว้ให้แล้วนะเตรียมให้ท่านละมาตรฐานใหม่ ต้องก็เชิญท่านทั้งหลายที่ทุกๆบ้านตื่นนะ นั่นคือความเชื่อประชาชนปกครองประเทศดีกว่าไม่ต้องใช้รัฐบาลแล้วไม่ต้องใช้เพราะรัฐบาลมันคือตัวเกะกะตัวถ่วงความเจริญตัวทำให้เสียโอกาส และตัวที่มันเป็นโจรใส่สูทเพราะนั้น มันไม่มีดีสักอย่างท่านอย่าไปใช้รัฐบาล รัฐบาลเดี๋ยวตัวทำให้เกิดสงครามทำให้ประเทศจนให้ประเทศรวยประเทศจนประเทศสงบเป็นประเทศมีสงครามเนี่ยก็มาจากคณะรัฐบาลมันเล่นเกมการเมืองกันอยู่ แต่ที่นี่ จะสร้าง ยุคใหม่มาตรฐานใหม่ ที่จะนำโลกเข้าสู่ยุค สงบสุขสันติ โดยประเทศไทยเป็นประเทศพุทธก็ต้องเสนอ ด้านสันติให้กับโลกนะครับตอนนี้โลกจะเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่3ใช่ไหมท่านได้ข่าวอย่างนี้เราเห็นทิศทางมันใช่มันกำลังจะไป ใช่ แต่ประเทศไทยนะต้องถือโอกาสฉวยโอกาสนี้ที่โลกกำลังจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3เนี่ย บอกเราเป็นประเทศพุทธเรามีทางเลือกให้ท่านนะ ทางสันติอยู่ที่นี่เพราะนั้นประเทศไทยก็ต้องประกาศตัวเป็นประเทศ ไปถึงดุลที่3ด้านสันติธรรมโลกนั่นเองเพราะนั้นมันจึงเป็นโอกาสของประเทศไทยเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก น้ำขึ้นก็คือเขากำลังมีสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยเราเนี่ยแหละคือน้ำขึ้นของเรา เราต้องรีบตักเข้าใจนะรีบประกาศตัวเป็นชาติสันติธรรม เนี่ยเรามีมาตรฐานด้วยมาให้เลือกใช้มีระบบระบอบ แค่คุณใช้มาตรฐานผมนี่ไม่มีคณะรัฐบาลมันก็ไม่เกิดแล้วสงครามเพราะสงครามมันเกิดจากคณะรัฐบาลมันตกลงกันที่จะซัดกัน แต่ประชาชนสู้ไหมประชาชนไม่เอา ประชาชนก็ไม่เอาหรอกไอ้สงครามสู้กันน่ะไปสู้ตรงไหน ก็เห็นเราสงครามครั้งที่1บ้านเมืองเสียหายประชาชนเสียหายแค่ไหนประชาชนก็ไม่เอาด้วยหรอกครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยจะชูอันนี้ทีนี้จะชูได้ก็ต่อเมื่อครอบครัวมันต้องมหาอำนาจก่อนดังนั้นครอบครัวไทยต้องเป็นครอบครัวต้นแบบโลก แบบนี้เข้าใจยัง นะ และนี่คืออนาคตศาสตร์ นะอันหนึ่ง นะที่เป็นอนาคต step ต่อไปเนี่ยแหละที่ประเทศไทยจะต้องฟื้นตื่นขึ้นมาแต่จะต้องทำการเมืองโลกอย่าไปเล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทยนะที่เล่นกันอยู่ที่เรานั่งดูว่ารัฐบาลเศรษฐาจะทำยังไงไปยังไง ท่านไม่ต้องไปนั่งดูไปตามหรอกไอ้ข่าวแล้วอยากจะบอกสื่อทั้งหลายไม่ต้องไปทำข่าวพวกนี้ ท่านเลิกท่านประกาศตัวประกาศตนเลยสื่อทั้งหลายประกาศเลิกไม่ทำแล้วทำไปก็ไม่มี ประโยชน์อะไรประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยเอาข่าวไร้สาระมาเป็นวาระแห่งชาติเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไร ควรจะรีบเร่งมาทำอันนี้ทำอย่างไรให้ครอบครัวไทยมหาอำนาจนะฮะประชาชนทั้งหลายตื่นมาใช้อำนาจอธิปไตยที่ร.7ให้มาทำยังไง อันนี้ต่างหากเป็นสิ่งเร่งรีบเป็น priority แรกที่สื่อทุกสื่อจะต้องเสนอว่าท่านมีอำนาจอธิปไตย แต่ไม่ได้ใช้ร.7ให้มาตั้ง90 ปีทำไมใช้กันไม่เป็นอันนี้ต่างหากสื่อต้องรีบทำสิ่งนี้รายงานสิ่งนี้ประชาชนต้องตื่นรับรู้สิ่งนี้ทำยังไงฉันจะใช้อำนาจอธิปไตยเป็นสักที มันเรื่องอะไรมานั่งดูโจรสีสูตรเอาอำนาจท่านไปใช้กันเล่น แล้วมัน ไม่เป็นที่พึ่งอ่ะรัฐบาลมันมีแค่หนึ่งดุลรัฐบาลทุกรัฐบาลที่มามีแค่หนึ่งดุลนายกมีหนึ่งดุล นะครม.ก็มีหนึ่งดุลอาศัยรัฐบาลก็มีแค่หนึ่งดุลนะ ไปออกโน่นออกนี่ไม่ถูก จะออกเป็นกฎหมายได้ต้องมีสองดุลต้องไปรับเสียงยกไม้ยกมือของรัฐสภาอีกนะจึงจะเป็นสองดุลเพราะรัฐสภาก็มีหนึ่งดุล ไอ้สองเนี่ยมันเซเยตเป็นเสียงข้างมากเมื่อไหร่ก็เป็นมติของสภาก็ออกมาก็เป็น กฎหมายใหม่เป็นโปรเจกต์ใหม่ประเทศก็ขับเคลื่อนไปตามนี้นะ แต่ณตอนนี้ประชาชนมีอำนาจสามดุล ท่านประกาศ โดยตรงเลยมอบให้กับ ขบวนกู้ชาติประตักสองหรืออนาคามีธิปไตยเขาจะไปรื้อล้างประเทศเขาต้องการอำนาจสามดุลจากประชาชนประชาชนก็ให้ไปสิครับ เขาจะได้ไปรื้อไปล้างประเทศใหม่นะเป็นแบบนี้แล้วใคร อยากมาเป็นอนาคามีธิปไตยเนี่ยมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเพื่อรื้อล้างเนี่ย ท่านก็สมัครเข้ามาสิครับ เข้ามาแสดงตัวแสดงตนเลย นะเป็นแบบนี้ ถึงเวลารื้อล้างประเทศไทยแล้วนะเพราะเรา ไม่ใช่ของเก่าแล้วเข้าสู่ยุคใหม่ นะมันเป็นยุคที่ต้องทิ้งของเก่าแล้วติดตั้งของใหม่ นะ เพราะฉะนั้นงานอนาคตศาสตร์เนี่ยได้วางมาตรฐานไว้4อัน 1และบอกประชาธิปไตยชั้นสูง ใช้ในโลกยุค AI นะที่ประชาชนปกครองตนเอง 2. ประชาชนทุกคนมีมูลค่าในตัว ที่นี่ตีมูลค่าประชาชน20 ล้านบาท20 ล้านบาทมีหน้าที่แปลงมูลค่าตัวเองให้เป็นเงินดิจิตอลบาทแล้วนำเงินดิจิตอลบาทเข้าสู่กระแสการเงินโลกโดยผ่านโครงการสร้างเมืองแล้วประเทศไทยจะสร้างเมือง สร้าง city เหมือนสร้างจังหวัดนี่แหละครับ36 จังหวัดเป็นแบบนี้แล้วประเทศอื่นๆเหมือนกัน เราก็จะหาชาติสมาชิกเมื่อประเทศไทยประกาศทำการเมืองโลกจะประกาศรับชาติสมาชิก ชาติสมาชิกกลุ่ม การค้ากัลยาณมิตรโลกกลุ่มการค้ากัลยาณมิตรเพื่อใช้ระบบการค้าที่เรียกว่าทุนสมมาตรไม่ใช่ทุนนิยมนะ ไม่ใช่ทุนนิยมทุนสมมาตรนะ ทุกประเทศต้องการทุนสมมาตรนะถ้าทุนนิยมนี่เรียกว่า อยู่ภายใต้ New World Order ไม่มีใครอยากอยู่ประชาชนก็ไม่อยากอยู่นะเป็นอย่างนี้นะ ทุนสมมาตรมันเป็นเรื่องใหม่ของโลกเพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ นี่คือเรื่องอนาคตศาสตร์เราจะเปลี่ยนทุนนิยมเป็นทุนสมมาตรโดยประเทศไทย และที่สำคัญคือโดยประชาชนคนไทยเป็นผู้สั่งกำหนดนี่แหละครับตรงนี้เพราะฉะนั้นทุกบ้านจะต้องตื่นดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมไตรเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยนะ และที่นี่ก็จะประกาศรับสมัคร คืองานผมนี่มีหน้าที่อัปเดตประชาชน คืออัปเดตยกระดับประชาชนให้เป็นโสดาบันธิปไตยพอเป็นโสดาบันธิปไตยแล้ว ต่อไปท่านอยากจะเป็นสูงขึ้นอีกก็ที่นี่ก็รับสมัครผู้ที่จะเป็นสกทาคามีธิปไตยแล้วก็อนาคามีธิปไตยนะ สองตำแหน่งเนี้ยสกทาคามีธิปไตยคือผู้ไม่กลับมาใช้ ไอ้รัฐธรรมนูญสายเผด็จการอีกแล้ว ส่วนอนาคามีธิปไตยคือไม่กลับเหมือนกันไม่กลับมาใช้อำนาจสองดุล ซึ่งมาจากการเลือกตั้ง นะท่านจะไปใช้อำนาจสามดุลเลยแล้วประชาชนมีอำนาจสามดุลแล้วประชาชนก็ให้ไปเลยไงรัฐบาลใหม่ก็ได้อำนาจสามดุลไป อาจจะมีอยู่10ทีมนะที่เป็นอนาคามีธิปไตยจะมี10ทีมได้อำนาจสามดุลไป แล้วก็กลายเป็นคณะรัฐาธิปัตย์นั่นเอง ก็เป็นคณะรัฐาธิปัตย์ที่จะไปรื้อล้างประเทศไทยแล้วก็สร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจใหม่ และทำการเมืองโลกเลยด้วย10ทีมคณะรัฐาธิปัตย์นี่เองนะ เพราะนั้นก็เชิญนะท่านที่สนใจอยากจะรื้อล้างประเทศไทย นะโดยไม่ต้องไปเป็นพรรคการเมืองอ่ะท่านมาที่นี่แล้วถ้าแล้วเป็นก็คือท่านเป็นพรรคเดียวเพราะที่นี่ไม่มีการเลือกตั้ง ที่นี่สถาปนา ลัทธิครอบครัวไทยอำนาจสถาปนาสมุดทะเบียนบ้านเนี่ยเป็นตัวพรรคการเมือง แล้วมีได้พรรคเดียวนะเป็นตัวพรรคการเมืองแล้วมีได้พรรคเดียวแล้วประชาชนเป็นเจ้าของพรรคอ่ะมันก็ต้องมีพรรคเดียวเลยครับและไม่ต้องไปจัดเลือกตั้ง แต่เป็นพรรค ใช้คำว่าเป็นพรรคเลยเพราะพรรค มีหน้าที่ไปใช้อำนาจรัฐนะมีหน้าที่ไปใช้อำนาจรัฐ ส่วนลัทธิเนี่ยมีความเชื่อและไปมีกิจวัตรประธรรมส่วนพรรคมีหน้าที่ไปใช้อำนาจรัฐโดยตรงเลย พาประชาชนปกครองบ้านเมืองวันนั้นก็ต้องมีพรรคใช่ครับ พรรคสมุดหรือพรรคบ้านพรรคบ้านเนี่ยเพราะบ้านก็ตัวบ้านก็เป็นสภาอยู่แล้วมันพรรคบ้านเรียกอย่างนี้ได้เลยนะ อันนี้คือเรื่องใหม่ นะเรื่องใหม่ที่ประชาชน จะต้องแสดงเจตจำนงแสดงจุดยืนนะเอาละผมอธิบายเรื่องอนาคตศาสตร์นี้พอจะเห็นภาพไหมครับ ว่า นักอนาคตศาสตร์นั้นก็จะต้องศึกษาอดีตแล้วก็ศึกษาอนาคต ก็พบว่าประเทศไทยมีลิขิต ลิขิตนี่มันตรงมาตั้งแต่ ปลายยุคศรีอยุธยาแล้วจนมาถึงร.10แล้วจะส่งต่อไปยังร.11 ร.12พนักงานผม ทำในยุคร.10เนี่ย จริงๆทำมาแต่ยุคร.9แหละแต่เนื่องจากเวลาพูดกันไม่รู้เรื่อง ทำมาตั้งแต่สมัยเหลืองแดงนั่นแหละครับแต่เวลาไปพูดเนี่ยไอ้เหลืองไอ้แดงมันจะซัดกันอ่ะ ไปพูดกับไอ้เหลืองมันก็บอกผมไม่ได้แดง พูดกับไอ้แดงมันก็บอกผมไม่ได้เหลือง พูดไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเขาก็จะถล่มกันอ่ะไอ้เราผมไปพูดที่แนวทางเนี่ยเขาโอ้โหมาจากโลกไปไหนเนี่ยแล้วอย่าง ถ้าคนฟังรู้เรื่องก็จะบอกว่าดีนะแต่เขาไม่เอาด้วยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะ มันไม่ใช่เทรนด์ของยุคนั้นอ่ะมันเขามีเหลืองแดงมันอ่ะโอ้โหไปสนุกสนานไอ้นี่แบบ ไม่เอาอะไรมาใหม่แบบใหม่เอี่ยมไปโอ้โหมัน เขาคิดไม่ถึงคิดไม่เป็นอ่ะมันเลยคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> มัน คุยไม่รู้เรื่องและอย่างมันเป็นลิขิตของประเทศนะต่อให้ผมเอาของดีของพิเศษของถูกต้องแก้ปัญหาประเทศได้นะไปให้ในยุคร.9ก็ไม่เกิด ก็พูดที่ตายไงก็ไม่เกิดเพราะมันเป็นยุคร.9เป็นยุคที่ ถิ่นกาขาวอ่ะชื่อมันถิ่นกาขาวยุคร.9กาก็คือคนระยำตำบอนอ่ะ กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่มันระยำตำบอนอ่ะทำร้ายประเทศตัวเองอ่ะ ในกิจกรรมอ่ะเหลืองแดงที่มันป่นปี้บ้านเมืองอ่ะ ไอ้อย่างเงี้ย คนระยำตำบอนอย่างเงี้ย มันจะได้รับการมองเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะมันเป็นถิ่นกาขาวไงเป็นกาที่แทนของระยำตำบอนแล้วกาขาวอีกก็ถูกมองเป็นผู้บริสุทธิ์และเป็นถิ่นของเขาอีกก็คือมีอำนาจ ก็มันเป็นยุคร.9ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เข้าใจเห็นภาพนะ เอาพูดง่ายๆตรงๆเลยทักษิณนะ มีอำนาจ เป็นถิ่นของเขาก็คือมีอำนาจเต็มอ่ะ แล้วทำอะไรกับประเทศอ่ะนั่นแหละเขาเรียกระยำตำบอนแล้วเป็นไงประชาชนมองเป็นผู้บริสุทธิ์กาขาวนะนี่แหละคือยุคถิ่นกาขาว ชัดเจนเห็นภาพหรือยัง ถิ่นกาขาวคืออย่างนี้แหละครับคนระยำตำบอนแต่ประชาชนมองเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็เป็นถิ่นของเขาก็คือเป็นอำนาจทั้งหมดของเขาคุมประเทศหมดเขาเรียกว่าถิ่นของเขานั่นแหละยุคร.9ให้ผมพูดยังไงมันก็ไม่เกิดไอ้งานของผมเนี่ย เพราะประเทศมีลิขิตมันต้องเป็นอย่างนี้ยุคร.9ต้องอย่างนี้ <laughs> ต้องคนระยำตำบอนเจริญ คนทำร้ายประเทศทรยศชาติขายชาติขายบ้านเมืองเอาเปรียบประชาชนเนี่ยเจริญ แต่ทั้งประชาชนก็เห็นนะว่าเขาเอาเปรียบ ก็แต่เขาเจริญเอาปตท.ไปขายเป็นไงถูกปล้นอยู่ทุกวันค่าน้ำมันเป็นไงประชาชนก็ไปแห่แหนเขาอยู่ดีอ่ะ เนี่ยมันเป็นลิขิต มัน เป็นลิขิตแต่คราวนี้มาถึงยุคร.10แล้ว ต้องไม่มีแล้วไม่มีพวกนี้อีกต่อไปแล้ว จบล้างประเทศไทยทิ้งหมดเลยไม่มีคนระยำตำบอนอีกแล้ว ยุคร.10เป็นยุคทิ้งของเก่าติดตั้งของใหม่ งานผมจึงมาถูกกาลเทศะ ผมมาถูกกาลเทศะแล้ว เพราะว่ารัฐบาลตู่ก็เกิดจากร.9หัวองคาพยพพวกร.9จะหมดแล้วก็จัดเลือกตั้งพอเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ มี ก็ยังพวกเก่าๆมาอีกมันก็ยัง หลงเหลืออยู่ทางทหารหมดไปหรือทางเอกชนเอกชนก็เนี่ยไง ก็เป็นรัฐบาลเศรษฐาเนี่ย ก็ยังมีหลงเหลืออยู่ใกล้ๆจะหมดละ ใกล้ๆจะโดนยุบกันหมดแล้วจะได้ นะถ้าก็เห็นภาพมันหมดสภาพไปเรื่อยหมดสภาพไปเรื่อย นั่นแหละมันเป็นองคาพยพของยุคร.9มันสืบต่อมามีแรงเฉื่อยพูดง่ายแรงเฉื่อยร.9ยังส่งมาอีก มันอ่อนแล้วมันกำลังจะหมด ผมก็เลยได้กาลเทศะที่ต้องมาบอกว่าถึงเวลาประเทศไทย ทิ้งไปหมดเลยแล้วเกิดใหม่ มาตรฐานใหม่มาแล้วนั่นแหละผมจึงมาประกาศตัวเป็น นักอนาคตศาสตร์นะประกาศเปิดตัววันครูเพื่อจะแนะเทคนิคชั้นสูงให้ประชาชนได้เรียนรู้สักอาทิตย์หนึ่งนะผมขออนุญาตเป็นครูสักอาทิตย์หนึ่งให้ท่านได้เรียนรู้เทคนิคชั้นสูงที่จะใช้อำนาจของเราเจ็ดใช้อย่างไรท่านก็เรียนรู้เสียนั่งดูคลิปนั่งเช้ายันเย็น ผมให้ท่าน หยุดงานเลยนะถ้าท่านหยุดได้นะแล้วก็จ่ายเงินชดเชย ที่ท่านหยุดงานไปอ่ะถ้าค่าแรงใช่ไหมสมมติ500ใช่ไหม หยุดมันอาทิตย์หนึ่งเลย5735 3,000 3,500ใช่ไหม3,500ที่จ่ายให้เลยนะจ่ายทำไม จ่าย 3,500แล้ว จ่ายให้กับนายจ้างอีก 3,500ทั้งหมดเป็น 7,000 นายจ้างก็ นายจ้างก็ได้ 3,500ก็ไปจัดก็ไปจ้างอีกคนอื่นมาทำแทนท่านท่านก็มานั่งดูงานผมอ่ะอันหนึ่งอาทิตย์ ดูงานผมท่านก็ดูสัก4 วันอ่ะเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างเงี้ยนะ4 วันเหลือ3 วันก็เที่ยวพักผ่อน ไปที่อู่ตะเรือเจ้าตากแต่ที่นั่นมันพื้นที่มันเล็ก เพราะนั้นก็ ให้พวกศิลปินดารายูทูบเบอร์อะไรก็ได้ไปจัด แคมปัสจัดแคมปัสท่านก็ไปเที่ยวไปสนุกสนานกันไปเป็นแฟนคลับก็ไปเจอไอดอลของท่านก็เรียนรู้ประชาธิปไตยสูง ก็ทุกคนก็จะได้เข้าใจกันอย่างทั่วบ้านทั่วเมืองเพราะฉะนั้นศิลปินทุกภาค รีบมารับงานที่นี่รีบมารับงานที่นี่นะเพื่อ ไปเปิดแคมปัสให้กับแฟนคลับของท่านแฟนคลับก็จะได้เรียนรู้นี้แล้วศิลปินนั้นก็ ขาย บัตร แล้วก็ยัง ใบแสดงเจตจำนงที่ประชาชนไปอบรมท่านก็เอา มาที่นี่มาขึ้นเงินที่นี่ได้ใบแสดงเจตจำนงนะส่งมายังขบวนกู้ชาติทั้งสองเนี่ยท่านก็สามารถขึ้นเงินได้เหมือนกัน ศิลปินก็จะได้2เด้งไงแสดงงานได้เด้งหนึ่งละไม่ต้องเก็บเขาเยอะเด้งสองก็ได้จากที่นี่ นะเป็นแบบนี้เพราะนั้นก็หวังว่า คงตื่นตัวกันทั้งบ้านทั้งเมืองเพื่อจะอัปเกรดและนี่คือการอัปเกรดประชาชนเนี่ยอัปเกรดให้เป็นโสดาบันธิปไตย พอเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วท่านอยากจะ เป็นสกทาคามีอนาคามีก็สมัครเข้ามาก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของ ระบอบใหม่ระบบใหม่ นั่นเองนะก็เหมือนเป็นข้าราชการในระบบใหม่นั่นเองขอเชิญครับผมแอดธรรมอาจารย์ยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ